กลับมาสู่มวยมันนะครับมวยไทยของเราทางช่อง แปด นั่นเองนะครับกับ LWC Super Champ นั่นเองนะครับมาพร้อมกับความมันซัดกันแหลกแน่นอนกับมวย ห้า ยกศึกไต่บัลลังก์ลุมพินี World Championship LWC พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์นั่นเองนะครับวันนี้รุ่นใหญ่ไฟกระพริบครับไทยเจอกับอิหร่านนะครับและสำหรับผู้ชนะคู่นี้ได้รับเงินรางวัลพิเศษ ห้าพัน บาทครับสนับสนุนโดยปุ้มปุ้ยปลาราดพริกอร่อยที่รอยยิ้มนะครับและนอกจากนี้ยังลุ้นรางวัล Fight of the Night คู่มวยดุเดือดนะครับและ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมจาก Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ This is the sixth bout of tonight Thailand the, the fighter from Iran เอาละครับขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมน้ำเงินจากประเทศอิหร่านครับอายุ ยี่สิบหก ปี ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาลีเรซา อาเมียซาเด นักมวยร่างกายแข็งแกร่งจากเปอร์เซียอิหร่าน Please welcome the blue corner from Iran, Ali Reza Amirzadeh. แจ้งเกิดบนเวทีของ LWC Super Champ นะครับศึกไต่บัลลังก์ลุมพินีได้หรือเปล่าครับ มาดูตัวแทนจากประเทศไทย แค่สีเสื้อบอกอยู่แล้วแหละครับว่าน้ำเลี้ยงดีแน่นอนนะครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from Thailand นนทชัย จิตเมืองนนท์ รูปร่างพอฟัดพอเหวี่ยงครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรทั้งคู่ นนทชัย จิตเมืองนนท์ และสำหรับคู่นี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ชี้ขาดบนเวที กรรมการบุญเลิศแก้วพิทักษ์ครับ
คู่เอกในวันนี้นะครับ ชกในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับ คัดเอานักมวยที่ดีที่สุด เข้าไปชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีครับ นนทชัยจิตเมืองนนท์พบกับอาลีเลซ่าอาเมียซาเดจากอิหร่าน
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่พิกัดน้ำหนักนี่ ใหญ่เลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ครับ นนทชัยจิตเมืองนนท์ครับคนนี้เลยครับ นักชกดังจากค่ายใหญ่ค่ายจิตเมืองนนท์ครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ จาก จังหวัดชุมพรนะครับแต่ว่ามาซ้อมอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรครับห้าสิบสองครั้งชนะสี่สิบห้าแล้วก็แพ้เจ็ดครั้งครับ ผลงานล่าสุดเอาชนะน็อกเพื่อไทยพอพนมพรครับที่เวทีลุมพินีแห่งนี้แหละครับ วันนี้มีโอกาสดีครับได้มาชกเป็นคู่เอก รายการ LWC Super Champ ครับ ส่วนคู่ชกของเขานะครับ เป็นอีกหนึ่งนักชกจากอิหร่านครับอายุ ยี่สิบหก ปีครับ อาลีเลซ่าอาเมียซาเดครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรเท่ากันเลยนะครับ สามสิบสี่ ครั้งชนะ ยี่สิบสาม แล้วก็แพ้ สิบเอ็ด ครั้งนะครับจากยิมเพชรสมานมวยไทยนะครับ ติดตามผลงานของเขาครับนี่คือคู่เอกประจำสัปดาห์นี้
ก็อย่างที่เรียนย้ำนะครับเราจะมีมวยห้ายกทุกๆสัปดาห์นะครับเพื่อที่จะคัดเอานักมวยที่ดีที่สุดครับเพื่อเข้าไปชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีนะครับเวทีอันทรงเกียรติแชมป์อันทรงเกียรติครับ สำหรับคู่นี้นะครับนักมวยที่ชนะบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัดมหาชนมอบเงินรางวัลพิเศษ ห้าพัน บาทและผลิตภัณฑ์ตราปุ้มปุ้ยเพื่อเพื่อส่งเสริมการไต่บัลลังก์แชมป์ลุมพินีต่อไปนะครับสนับสนุนโดยปุ้มปุ้ยอร่อยที่รอยยิ้ม กำหนดห้ายกนะครับแต่ว่าไม่ทราบว่าจะใช้บริการกันถึงหรือเปล่าเพราะว่าโอ้โห ฝีมือดีด้วยกันทั้งคู่นะครับนนทชัยนี่ก็อย่างที่คุณหนุ่ยเรียนเลยครับไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะครับรายนี้
ครับ
อายุ ยี่สิบสี่ แต่ว่าโอ้โหประสบความสำเร็จนะครับเป็นแชมป์มาแล้วหลายรายการนะครับ ส่วนอาลีเรซ่าอาเมียซาเดนี่ก็ มาจากเพชรสมานยิมนะครับเป็นนักมวยฝีมือดีคนหนึ่งครับอย่างที่เรารู้กันนะครับมีดีที่หมัดนะครับแต่ว่าวันนี้หมัดจะต่อยนนทชัยโดนหรือเปล่า
ครับเก่งกาจปอเปโก้หรือว่าเก่งกาจจิตเมืองนนท์ครับ สตาฟเทรนเนอร์ค่ายจิตเมืองนนท์มาถอดมงคลให้กับทางด้านนนทชัย เอาละครับ เวทยักษ์เวทใหญ่แบบนี้อาวุธที่ออกสะเทือนเวทีแน่นอนครับ ติดตามเลยครับคู่เอกของทุกท่าน
สูงเท่ากันเลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตร
แข้งขวาสกัดครับทางด้านนนทชัย แม่พื้นเพนี่เป็นมวยเข่าที่ ตีได้เสด็จสะเดาดีเหลือเกินนะครับ แต่ช่วงหลังนี่ก็แม่พัฒนาขึ้นครับเสริมในเรื่องของอาวุธขึ้นมานะครับมีแข้งมีหมัด มีศอกครับ ในขณะที่ อาเมียซาเดครับ ธรรมชาติของนักชกอิหร่านนี่หมัดหนักทุกคนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะแม่นขนาดไหนครับต้องติดตาม
ขยับเข้าหานนทชัยนะครับ นนทชัยก็ไม่ประมาทครับโอ้โหแข้งขวาครับชิงออกไปก่อน ต้องวัดกันแล้วครับแข้งกับหมัดครับใครจะเร็วกว่ากัน เข้าไปรับแข้งขวาของนนทชัยครับ
ยังหาจังหวะเข้าไปต่อย ยังต่อยไม่นี่ฮะหมัดชุดครับยังไม่โดนครับ นนทชัยเองก็ไม่ประมาทครับ ดึงหลบแล้วก็รอจังหวะ ดักโต้เน้นๆเหมือนกันครับนี่ฮะบล็อกหมัดเอาไว้แล้วก็เสียบเข่าครับ แหมถ้าวงในนี่นนทชัยบอกของชอบครับ ไล่แขนแต่ว่ายังไม่ตีครับ ตั้งแขนเอาไว้ก่อน
อย่าให้จับได้อย่าให้ถึงตัวนะครับพอตีแหลกแน่นอนครับนนทชัยครับแข้งขวาไปเลยครับ แต่ว่าอย่างที่คุณหนุ่ยเรียนไปแล้วครับระยะหลังนี่ก็เปลี่ยนแนวเปลี่ยนสไตล์ครับมาให้เข้ากับรูปแบบของมวยสามยกมากขึ้นเลยครับ แหมไม่ได้ตีง่ายๆครับแหมอาลีเลซ่าจะเข้าไปตี
ค่อยๆหาช่องครับยกแรกครับ ยังไม่รีบไม่เร่งเท่าไหร่ครับแต่ว่าแหมเจอเตะขาทำลายจังหวะ นี่ครับเตะขาอีกทีหนึ่งครับนนทชัย เสียบเข่าครับโอ้โหเข่าแหลมจริงๆครับ นี่ฮะ อาลีเลซ่าว่ายังไงฮะโดนเข่าเข้าไปนี่ กลัวเข่าหรือเปล่าครับ
ตีแรงเตะมันจริงๆครับวันนี้นนทชัย ถ้าฟอร์มเข้าฝักเมื่อไหร่นี่ก็โอ้โห มันระเบิดแน่ครับโอ้โหหมัดมาแล้วครับแต่ว่ายัง แม่ยังปิดอยู่ยังปิดได้นะครับนนทชัย
อืม นะค่อยๆขยับจังหวะนี้ไม่ได้ครับ แม่ยังไม่แม่นก็ต้องหาจังหวะต่อไปครับ ค่อยๆหาช่องครับนี่ครับหมัดชุด อ่ามีเข่าโต้ครับวงในเจอขวางครับศอกงัดครับนี่คือทีเด็ดของนนทชัยครับนี่คือลูกเก่งเลยครับโอ้โห เสียบแหลมๆเลยครับ
แม่รีบปล่อยเลยครับอาลีเลซ่าแกร่งแค่ไหนก็ต้องปล่อยครับ แม่ขวายังไม่แม่นนะครับอาลีเลซ่า ผ่านยกแรกพักกันสักครู่ครับ กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีกันต่อนะครับสำหรับคู่เอกในวันนี้นี่ครับทีมเชียร์ของจิตเมืองนนท์ครับมาเชียร์นนทชัย ส่วนนี้ที่มุมของอาลีเลซ่าอาเมียซาเดครับ ประคบประงมกันเป็นอย่างดี ดูไฮไลท์ครับลูกนี้โอ้โหแข้งขวาของนนทชัยครับฝังเต็มแข้ง ลูกนี้พยายามบุกเข้ามาต่อยแต่ว่ายังไม่แม่นนะครับหมัดของอาลีเลซ่า เจอเข่าของนนทชัยครับโอ้โหลูกนี้สกัดดาวรุ่งครับ โอ้บุกแหลกแต่ว่าหมัดก็ยังไม่ค่อยเข้านะครับอาลีเลซ่า
อ่าแล้วครับยกที่สองครับ แหมก็น่าสนใจนะครับว่านนทชัยถ้าเกิดแกเร่งวงในเสียบเข่าแหลมๆนี่จะเป็นยังไงครับ เพราะว่าอาลีเรซ่านี่ก็ไม่ชอบเข่าอยู่แล้วครับ เพราะว่าเน้นหมัด ก็คนละแผนครับ คนละทรงเลยครับคู่นี้ชัดเจนครับแผนใครแผนมันครับใครจะทำได้ดีกว่า
อ่ะลุ้นกันต่อครับยกที่สอง ถ้าเครื่องติดเมื่อไหร่นี่ก็มันแน่นอนครับสำหรับนนทชัยครับ แหมแข้งขวามาเลยครับโอ้ขยับเข้ามาหาแข้งขวาเข้ามาวงในพยายามจะสอดแขนไล่แขนครับแต่ว่าไม่ทันนนทชัยครับ แหมหลักเหลี่ยมนี่ดีกว่าอยู่แล้วครับกระซวกตีเข้าไป
นนทชัยเองก็ไม่รีบนะครับ รอจังหวะตั้งรับ ให้เหนียวแน่นครับแล้วโต้เน้นๆครับดึงหลบแล้วหวดไปก็ยังไม่เต็ม อ่ะเหมือนจะขยับเดินบ้างเหมือนกันครับนนทชัย นี่ฮะ อ่ะวงในเสียบเข่าครับนี่ฮะลูกเก่ง หมัดชุดของทางด้านอาลีเลซ่าครับ
โอ้เจอเข่าเมื่อสักครู่มีถอนหายใจนะครับอาลีเรซ่า หมัดแรกเข่าแล้วครับวันนี้ แข่งไปครับนนทชัย เกาะได้ พลิกมาตีได้ไหมโอ้โหฟันศอกครับ แม่ทีเด็ดเลยครับลูกนี้เสียบเข่าตาม โอ้โหสองเม็ดจ่าๆครับ ฟันศอกทีนึงโอ้ต้องถอยกรูดนะครับอาลีเรซ่า
นี่แหละครับนนทชัยไม่ได้มีแต่เข่าครับ เสริมอาวุธมาเยอะเลยครับ ครบเครื่องเลยครับหมัดเท้าเข่าศอกจัดให้ครับ จังหวะนี้ต่อยหมัดแล้วเสียบเข่าพยายามจะขวางครับขวางแล้วฟันครับ ฟันแล้วเสียบไหม ยังไม่ได้จังหวะครับ
โอ้โหลูกป้ายหน้าแล้วฟันนี้ทำได้ดีเลยนะครับนนทชัย ถือว่าพัฒนาการมาอีกหนึ่ง step หนึ่งขั้นตอนเลยครับ ลูกนี้เททิ้งลงไปไม่มีอะไรครับลุกขึ้นมา
โยกครับแข้งขวาครับทีบ ค่อยๆเบียดนะครับ แหมก็คงจะเน้นที่วงในแล้วครับอาชีพที่เขาถนัดครับนนทชัย อาลีเลซ่าก็ไม่ถอยครับพยายามจะเดินเตะขาครับ หวดอีกทีหนึ่ง เตะขาครับเอานนทชัยเสียบเข่า ขวางครับ อาลีเลซ่ารู้ทันครับออกมาเล่นวงนอกแล้วก็เน้นหมัดชุดครับเสียบเข่าครับนนทชัยแล้วงัดศอกอีกทีหนึ่งขวางครับขวางแล้วก็สับศอกพาไปเท
โอ้สู้ดีเหลือเกินครับอาลีเรซ่าเมียซาเดจากอิหร่านครับ อาวุธออกมาตลอดนะครับโอ้นนทชัยครับต่อยลำตัว ฟันศอกเข้าไปตามเสียงเชียร์เลยครับที่มุม ป้ายหน้า ตีวงในครับอาลีเรซ่าก็ไม่ยอม
นะลุยกันต่อครับ นี่แค่ยกที่สองนะครับ ชกกันห้ายกนะครับคู่นี้ แต่ยกสองนี่ก็สนุกแล้วครับ อาลีเรซ่าขยับเดินบ้างครับแข้งของนนทชัย เตะขาไม่เต็มไม่ชัดเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ครับ ประสานแข้งครับ มาโดนกระจับ ดึงหลบแล้วหวดเต็มหลังครับ เล่นฝีมือได้ครับเดินได้ถอยเป็นครับนนทชัย ช่วงปลายยกที่สอง อ่ะหมดยกครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
ผ่านไปแล้วสองยกนะครับมวยคู่เอกวันนี้ ก็ถือว่าออกอาวุธกันได้อย่างสนุกเลยครับ ต่างคนต่างไม่ยอมกันครับทั้งอาลีเรซ่าและก็นนทชัยครับดูภาพช้า พยายามต่อยหมัดนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงครับลูกนี้ครับทีเด็ดของนนทชัยครับศอกฟันเข้าไปเต็มๆครับเลยแนวขาอ่อนเลยนะครับอาลีเรซ่า จากนั้นก็เข่าตามอัดเข้าไปครับ โอ้รับไปเต็มๆครับยกที่แล้วสำหรับอาลีเรซ่าอามีซาเดย์ครับ
ยกที่สามครับมาดูว่ายกนี้ นนทชัยจะดับเครื่องชนหรือเปล่าครับ เพราะว่าวงในนี่ดีกว่าแน่ๆครับ แต่ว่าก็ห้ามประมาทนะครับเพราะว่าหมัดของอาลีเลซ่านี่ก็ แม่ยังหนักอยู่ครับ ไว้ใจไม่ได้เลยครับโป้งป้างมานี่หล่นได้เลยครับ อ่ะขยับเดินครับอาลีเลซ่า นนทชัยก็แม่มีจังหวะเดินมีจังหวะถอยครับ มีจังหวะเร่งจังหวะผ่อนครับเตะขาไปทีนึง
ลูกเตะขานี่โดนเยอะๆก็ไม่ดีนะโดนหมัดขวานะครับอาลีเลซ่าครับ นนทชัยเดินเบียดเข้าไปยิงหมัดขวาตามด้วยแข้งขวา โอ้โหเข่าขวาครับตามหมัดขวาแม่ขวาล้วนๆครับวันนี้ครับเปิดไฟเลี้ยวขวารอแช่ไว้เลย ฟันศอกอ้าวแม่ต้องหนีครับต้องเด้งตัวหนีเลยครับ
นี่ครับพอออกเป็นชุด จังหวะผ่อนก็ออกมาผ่อนครับนี่ครับ ทางด้านนนทชัย อาลีเลซ่าแหมต้องคิดหนักเลยครับจะเข้าไปออกอาวุธยังไงครับเจอแข้งกระเด็นออกมาอีกแล้วครับ โอ้วันนี้นี่ครบเครื่องจริงๆครับนนทชัย อ่ะยังไงดีครับโยกอ่ะเตะขาครับ
จะไปเตะพับในหรือว่ามาไปเฉียดโดนกระจับนะครับ กดขวาไม่โดน แต่กลับกลายเป็นอาลีเลซ่ามาเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ ขวายังไม่ถึงครับนนทชัยอ้าวถีบขวาได้กด โนมาครับตีได้ไหมตีอัดเข้าไปโอ้โหตีมันจริงๆครับ ลากมาตี แต่ว่ายังเป็นตีแบบเหน็บๆเลยครับเต็มๆชายโครง
ครับโอ้ วงในขอคนเดียวครับนนทชัยบอกขอคนเดียวจังหวะนี้
โอ้เสียหลักครับเสียหลัก โอ้หายใจแรงแล้วครับอาลีเลซ่าครับเจอเข่าไปเยอะครับยกนี้ กระทุ้งเข้าไปเสียบเข้าไปครับสะสมไปเรื่อยๆครับโอ้โห แต่ละเข่า โดนไปแบบเต็มๆครับ
โอ้ไม่รู้จะแก้ยังไงครับเจอขวางแล้วเสียบเข่าครับ แล้วมีศอกด้วยฮะนนทชัย อ้าว ขยับครับ ขยับเดินครับนนทชัย อาลีเลซ่าก็แหมจังหวะหมัดตอนนี้นี่ ยังทำอะไรนนทชัยไม่ได้ครับอ้าวกระชากมาครับล้มลงไป โอ้ชักจะก้นหนักครับลุกช้าครับ
เจอเข่าเยอะๆไม่ดีครับโอ้โหไปไม่ไปครับแหมอาการไม่ค่อยดีครับอาลีเลซ่า อัดเข้าไปตีเข้าไป
โอ้ต้องอิ่ม้เข่าครับตอนนี้อ้าว
โอ
ช่วงปลายยกครับบิดขวามาเสียบครับ ตีอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ตีให้รู้จักครับเข่าของนนทชัย อืม
โอ้โหตีจนอาลีเลซ่ามองนะครับบอกพี่จะตีอะไรผมขนาดนี้ หมัดหนึ่งสองครับแหมดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีน้ำหนักแล้วครับยกแข้งยกขาไม่ค่อยขึ้นแล้ว นนทชัยขวามาเสียบอีก สอดแขนไล่แขนบิดอ้าวเทล้มลงไป โอ้ยิ่งลุกยากๆอยู่ครับ
โอ้ ลุกล้มทีนี่แทบไม่อยากจะลุกครับ อ่ะหมัดชุดปลายยกเสียบเข่าแต่เสียหลักล้มครับจังหวะนี้ของนนทชัย อ่าช่วงปลายยกครับ หมดยกที่สามครับ
ยกที่แล้วโอ้โห อาลีเลซ่าอาเมียซาเดโดนเข่าไปเยอะๆนี่อาการไม่ค่อยดีครับเพราะว่าเครื่องติดแล้วมันดับยากจริงๆครับสำหรับนนทชัยจิตเมืองนนท์ครับ ไปดูไฮไลท์กันเลยครับ แรกๆก็ยังโต้ดีนะครับอาลีเลซ่าครับ ทำมาทำคืนแต่หลังๆครับโอ้โหเจอทางด้านนนทชัยครับ พาไปเที่ยวนี่แทบจะทั่วทิศทั่วไทยเลยครับ ลากมาตีโอ้โหดูครับ ถอดหัวหนีไปกระสือยายสายเลยครับอาลีเลซ่า
โอ้เข่าแหลมจริงๆครับนนทชัย อ่ะยังเหลืออีกสองยกนะครับ อีกสองยกที่เหลือครับลูกเกมจะจบแบบไหนครับจะจบแบบ คะแนนหรือว่า จบแบบ Knockout ครับ
แหมต้องประคบประงมเป็นการใหญ่ครับทีมงานของอาลีเลซ่าเมียซาเดย์ครับ ยกที่สี่ครับ โอ้เดินหน้าเสียบเลยครับไม่ได้เป็นพ่อค้าลูกชิ้นครับแต่ว่าเป็นขุนเข่าครับโอ้โหดูครับตั้งหน้าตั้งตาเสียบจะหนีไปไหนครับอาลีเลซ่า
อืม โอ้โหมีแข้งครับสาดนำไปก่อนครับหวดอีกทีหนึ่งครับนนทชัย นอกได้ในดีครับตอนนี้นี่ ออกมาเดินเสียบแล้วครับเน้นแล้วครับแม่คงอยากจะ หวังจะปิดเกมครับ อ่ะขยับครับลุยลุยเข้าไป
โอ้ถ้าแรงหมดเมื่อไหร่นี่น่าเป็นห่วงเลยครับอาลีเลซ่าครับเจอสะสมครับโอ้โหแทงเข้าไปสี่ข้างครับ เดินเบียดไปนะครับนนทชัยครับหมัดขวาย้ำไป โอ้โหเป็นหมัดนำแล้วครับอ้าวร่วงแล้วครับ ไหวไม่ไหวครับ อ่ายังพยักหน้ายังสู้ต่อ
อืม อยู่ที่นนทชัยแหละครับว่า นี่ครับ จะเสียบจนน็อกเลยหรือเปล่าครับโอ้โหเสียบแหลมจริงๆครับอ่าเอเลียซ่าก็สู้เหลือเกินนะครับมีเสียบเข่าโต้เหมือนกัน
โอ้โห ใจถึงจริงๆครับโอ้โห แม่กรรมการบุลเลอร์จะนับไหมยังไม่นับครับเอาลุกขึ้นมาต่อครับไม่นับก็ไม่เป็นไรเสียบต่อ ไปต่อครับ ป้ายหน้าป้ายหน้าโอ้ยค่อยๆรูดลงไปครับหายใจยาวครับกรรมการต้องนับนะครับ
อืม
โอ้โหนั่งแบบนี้แล้วไม่อยากจะลุกแล้วครับโอ้นั่งแล้วมันสบายครับอาจารย์บุญเลิศ
<laughs> อ๋อนับแปดครับมาลุกขึ้นมาสู้ครับเหลือเวลาอีกพอสมควรเลยครับ จะปิดเกมเลยไหมครับอ้าวตอนนี้ตอนนี้กระซวกแล้วครับไอ้เข่าเข้าไปโอ้โหไม่ต้องกินข้าวแล้วนะตอนเย็นอิ่มเข่าครับ
โอ้วันนี้ฝันอาจจะมีหลอนแล้วครับหลอนเข่าของนนทชัยถีบได้ครับเต็มๆโอ้โหใส่ไปใส่มาครับกรรมการบุญเลิศก็ดูเลยครับไหวไม่ไหวครับแต่ว่ายังมีโต้นะครับอาลีเรซ่า แหมก็เหมือนยกขาแปะๆแล้วครับตามสัญชาตญาณแต่ว่านนทชัยก็ยังเสียบต่อ
โอ้โหเสียบเสียบไม่เลี้ยงเลยครับ เข่าของนนทชัย นะเสียบจนจนตัวเองก็เหนื่อยไปเหมือนกันนะฮะนนทชัยครับ
โอ้เร่งเยอะครับนนทชัยครับโอ้โห ไหวไม่ไหวครับ อ่ามาอยู่หน้าบ้านตัวเองครับนนทชัยป้ายหน้าตี แม่ก็อ่อนระหยโรยแรงไปทั้งคู่เลยครับ
โอ้หันมองพี่เลี้ยงครับตอนนี้พี่เลี้ยงก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับอาลีเลซ่าต้องช่วยตัวเองครับ อ่ะขยับครับ
โอ้ยหุกซ้าย โดนละเอียงครับแม่เริ่มจะหนีแล้วครับ ตามเข้าไปต่อ ต้องรัดเอวไว้เลยครับอาลีเลซ่า
อืมนี่ครับทีมงานก็
มองตาละห้อยเลยครับไม่รู้จะทำยังไงครับ
ได้แต่ส่งกำลังใจเชียร์ครับ นะช่วงปลายยกครับสามสิบวิ
โอ้ถ้ารอดนี่ถือว่าสุดยอดนะครับอาลีเลซ่าครับ ก็ถือว่ากัดฟันทนนะครับโอ้ตอนนี้เรียวแรงนี่ยืนแทบจะไม่อยู่เลยครับ นนทชัยเองก็เร่งเยอะเลยครับ
แต่ก็เอาไม่ลงนะ คือเจ้าตัวก็อยากจะเช็คบินให้ได้ครับแต่ว่าอาลีเลซ่าก็สู้เหลือเกินครับ ไม่ยอม ทิ้งตัวครับ แค่นับแปด อ่ะปลายยกครับ เสียบเข่าครับหมดยกที่สี่ครับ
โอ้โหยกสี่นี่ต้องบอกว่าเป็นยก ที่มหามันเลยครับนนทชัยนี่ก็ตีจนเหนื่อยเลยครับหายใจแรงนะครับ ส่วนอาลีเลซ่าไม่ต้องพูดถึงครับโอ้โหอ่อนระหยโรยแรงครับเซไปเซมา ไปดูไฮไลท์กันเลยครับ นี่ครับเดินเสียบตั้งแต่ต้นยกเลยครับนนทชัยครับเสียบเข้าสีข้าง ตามเข้าไปชาร์จครับเพื่อความต่อเนื่อง กดหน้าป้ายหน้าตี โอ้โหนี่เลยครับนั่งหมดอะไรตายอยากแล้วครับถีบหน้าครับลูกนี้ตามด้วยเข่าชาร์จไปที่เต็มหน้าอก
ครับผม อืมไม่รู้จะทำยังไงนะอาลีเลซ่า คือวงในความแข็งแรงสู้ไม่ได้ครับแต่ก็พยายามฮึดต่อยหมัดครับ โอ้แต่ว่านนทชัยก็ ถึงตัวตลอดครับยกสุดท้ายครับ โอ้โหตอนแรกก็นึกว่าจะ ไม่ยาวขนาดนี้ครับ สุดท้ายนี่เดินทางมาถึงยกสุดท้ายยกที่ห้าครับ
จะจบแบบครบยกหรือว่าจะจบแบบไม่ครบยกนะครับยังเป็นไปได้เสมอครับ โอ้คารวะหัวใจนักสู้ของอาลีเรซ่าอาเมียซาเดนักมวยจากอิหร่านครับ ไม่ยอมทิ้งตัวนะครับเพราะว่าโดนเข่ากระหน่ำหนักๆนะครับยกที่แล้วไปกันต่อครับยกสุดท้ายครับสามนาทีสุดท้ายยกที่ห้า ดูว่านนทชัยจะมาเล่นฝีมือหรือเปล่าครับ
นะนนทชัยไม่เดินนี่ก็เหมือนเปิดโอกาสให้อาลีเลซ่านะครับต้องฮึดแล้วครับ มีพละกำลังที่เหลืออยู่ต้องงัดออกมาใช้ให้หมดครับ แม่ฮึดต่อยหมัดก็ยังพอได้ลุ้นนะครับ แม่แต่ว่า หมัดตอนนี้นี่มันเบาไปแล้วครับ เรี่ยวแรง ตอนนี้นี่จากที่หมัดหนักกลายเป็นหนักหมัดครับ อาลีเลซ่า
แม่ประเภทหมดแล้วหมดเลยนะครับอาลีเลซ่าแต่ก็ยัง สู้ครับ ยังพยายามยืนปะทะกับนนทชัยจิตเมืองนนท์ มาแล้วครับรัดแล้วว่ายังไงครับ
เป็นแม่โดนน่วมโดนอัดจนน่วมหมดแล้วครับทางนี้อาลีเลซ่า โดยเฉพาะยกสามยกสี่นี่เห็นชัดเลยครับว่า โดนเข่าไปเยอะมากครับ นนทชัยเองก็แม่ ออกมาผ่อนครับ
เร่งเยอะด้วยนะครับนนทชัยครับยกที่แล้ว ยกนี้ก็ออกมาเล่นจังหวะฝีมือครับ พยายามกันไม่ให้อาลีเลซ่าเข้ามาถึงตัว ใช้หมัดยับซ้ายครับใกล้ๆมาก็ล็อกครับ
ช่วง กลางยกสุดท้ายครับ ดูว่าจะมี ก๊อกสามก๊อกสี่ก๊อกห้าไหมครับ แม่แต่ว่าอาวุธที่ออกตอนนี้มัน ไม่ทำอะไรนนทชัยไม่ได้เลยครับนี่ครับ ตอนนี้ก็คุมเกมครับยับแล้วก็ คอยบล็อกอาวุธของอาลีเลซ่าครับสำหรับทางด้านนนทชัย
ออกมาตั้งรับครับนนทชัยครับเล่นฝีมืออาลีเลซ่าก็โอ้โห เร่งมันเร่งไม่ขึ้นอยู่แล้วครับเข้าไปครับยิงหมัดหนึ่ง สอง สามเบาๆ ก็เหลือประมาณหนึ่งนาทีครับ ก็คงจะไม่เข้าเลยละครับสำหรับนนทชัยครับ ดูจังหวะสองรอให้อาลีเลซ่าออกมาครับ ใช้หมัดยับซ้ายกระแทกไว้ รักษาระยะห่างไว้นะครับ
นะปลายยกแล้วครับ จบจากคู่นี้นะครับคู่ต่อไปจะเป็นคู่ชิงมวยรอบโกลบอลเฮาส์นะครับ นินลูกมะขามหวาน จะเจอกับพันชัยโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับ
โอ้มีเข่านะครับเข่าขวาครับ เห็นเข่าก็โอ้โหเรียกว่าเด้งตัวหนีแทบไม่ทันเลยครับอาลีเรซ่า มีหมัดซ้ายครับ ก็คงจะครบยกไปเลยครับคู่นี้ครับไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวมารอชมผลการตัดสินอย่างเป็นทางการกันนะครับ
ก็ชื่นชมหัวใจครับอาลีเลซ่าครับ แม่แกสู้จนถึงครบยกครับ ถ้าเป็นคนอื่นโดนเข่าเยอะขนาดนั้นก็คงจะทิ้งตัวนอนไปแล้วครับ แต่ว่าเจ้าตัวก็กัดฟันสู้ครับดูสิครับโอ้โห ตีเข้า ตรงหัวใจครับ <laughs> เข่าแหลมเข่าโหดจริงๆครับดูสิฮะ กดคอลงมาแล้วก็เสยเข่าขึ้นไปครับ โอ้โห น่วมไปทั้งตัวครับ
โอ้โหนี่ครับเข่าขวานี่ ชายโครงแทบยุบเลยนะครับเข่าของนนทชัยครับ เสียบไปแต่ละทีนี่หืม หนักๆแรงๆครับหมัดจะมีนวมหุ้มเลยครับแต่ว่าเข่านี่โหไม่มีอะไรหุ้มเลยครับ ลูกนี้ถีบหน้าแล้วก็ชาร์จเข่าตาม พบกับคุณเอ็มเลยครับ
เอาละครับ นี่คือคู่มันคู่เอกของเราในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ LWC Super Champ นะครับศึกไต่บัลลังก์ของลุมพินี World Championship นั่นเองนะครับ นักชกไทยเจอกับนักชกจากอิหร่าน ผลการตัดสินเรียบร้อยครับ เอกฉันท์นะครับ ทั้ง สาม ท่านเลย The winner by unanimous decision goes to Red Corner ยินดีด้วยนะครับ นักชกนนทชัย จิตเมืองนนท์ครับ จากชุมพรประเทศไทยเอาชนะอาเรซ่า อาเมียซาเดไปได้แอกเอกฉันท์นะครับ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ คุณวรพจน์ฉันทวุฒินันท์ครับ ผู้จัดการฝ่ายขายห้างโมเดิร์นเทรดของผลิตภัณฑ์ปุ้มปุ้ยของเรานั่นเองนะครับ วันนี้มอบนี่ถ่ายรูปร่วมเป็นที่ระลึกนะครับให้กับผู้ชนะของเราในวันนี้ และแน่นอนครับ รางวัลจากปุ้มปุ้ยมอบเงินพิเศษไปเลย ห้าพัน บาท ยินดีด้วยนะครับกับนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับ นี่คือคู่เอกของเราในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ปุ้มปุ้ยด้วยนะครับ เอาละครับ